วันนี้ก็มากับรถแปลกนะครับ ครับ รุ่นอะไรก็ไม่รู้เนี่ย หรือทำสีครับ แล้วก็ประกอบไม่ได้ อันนี้ก็รถเพื่อนนะ เอาไปทำสี powder coat มา ทีแรกเขาก็จะทำเอง ไปไปมามาประกอบไม่ได้นะ ชุดสีอะไหล่หายเพียบ อันนี้แข้งก็ยังไม่ได้ powder coat ครับ แต่พวกล้อ โครงถังนี่ powder coat หมดแล้วนะ สีก็ทำสีแล้ว แดงๆสดๆ แล้วก็มีเชื่อมตัวนี้นะครับ ตัวนี้ก็หัก นี่ก็เชื่อมให้แล้ว คันนี้ถ้าประกอบเสร็จสวยเลยครับ ไฟท้ายนี่หายากมาก กว่าจะหาได้นะครับ โคตรแพง เนี่ย แล้วก็เหลือเก็บอีก หลายจุดเลยนะครับ แต่วันนั้นเทสเครื่องติดแล้ว วันที่ไลฟ์สดใน YouTube ไปนะครับ แต่รุ่นนะไม่รู้รุ่นอะไรผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะ เดี๋ยวจะหารูปขึ้นไว้ข้างขวาบนนะครับ เดี๋ยวหารูปไว้ให้ดู สวิตช์กุญแจก็หาย อันนี้เราก็ได้เทียบนะครับ เทียบกับสวิตช์กุญแจ อันนี้กุญแจเดิมนะครับ แล้วถ้าเราแบบไม่เปลี่ยนอะเบาะมันก็จะเปิดไม่ได้นะครับ เบาะมันเปิดยากมาก นี่ไงเนี่ยสวิตช์เบาะมัน เนี่ยเขี้ยวมันนะ เปิดยาก แต่เราก็ผมลองเทียบดูแล้ว เดี๋ยวอาจจะใช้ของ zx นะครับ เพราะว่า zx อะมันเป็น4สายนะเนี่ย มันน่าจะเทียบได้สำหรับใครที่แต่งรุ่นนี้อยู่นะ หรือไม่ได้แต่งหรือว่าจะหาของเดิมหรือจะหาของเทียบก็แล้วแต่นะครับ ก็ใช้เป็นเนี่ยแหละซื้อกุญแจ zx นี่ zx นะครับกุญแจทั้งชุดเลย ผมว่าเทียบแล้วมันน่าจะได้แหละ เนี่ย สี่สายเหมือนกันนะครับ สวิตช์ใหม่ของ zx แล้วก็ นี่ครับผมจะย้ายเอาขั้วนี้ออกนะ แล้วก็ ใช้ขั้วนี้แทน โดยที่ปลั๊กมันจะได้เป็นปลั๊กเดิมนะครับ แล้วก็แค่บัตรเกียร์อย่างเดียวพอ เดี๋ยวมาเริ่มกันเลย อันนี้ก็สวิตช์ใหม่นะครับ ง้างตัวนี้ออกหน่อยตัวล็อกสาย เพราะเราจะไม่เอาชุดนี้นะครับ ชุดสายไฟเราจะไม่เอา เราจะใช้สายไฟของชุดเดิม แล้วก็ สลับ อันนี้เอาครับ สีสายไฟสำหรับใครที่กุญแจหายนะ แล้วก็อยากจะทำแบบผมเนี่ย ลองทำดู ใช้ของ dio หรือ zx นี่แหละ เอาให้มันตรงอ่ะ 4สายอ่ะ เพราะผมก็จำรุ่นไม่ได้ ผมก็บอกร้านเขาว่าเอาเป็น4สายนะ ขอแค่สายไฟมันเป็นแค่4สายมันก็น่าจะใช้ได้ละ แล้วก็มา เอานี่ออกนะ บัตรกีออก อันนี้ของเดิมนะครับ ไม่ใช้ เราเอาแค่ขั้วปลั๊กนะ เพราะว่าจะได้ให้ปลั๊กเนี้ย มันเป็นปลั๊กเดิมติดรถนะ แต่ถ้าใครขี้เกียจก็ตัดต่อก็ได้นะครับ ไม่ เป็นไร อันนี้ก็ค่อยๆเปลี่ยนเป็นทีละสายแล้วกัน ถ้ากลัวจำไม่ได้นะครับ ค่อยๆเปลี่ยนไปทีละสายครับ แค่นี้ก็เสร็จแล้วนะครับ เดี๋ยวมาดูกันว่ามันจะใช้ได้ไหม แล้วก็หนีบไว้เหมือนเดิมนะครับ อย่างนี้ มันตอนนี้หนีบไว้พวกขั้วมันจะได้ไม่นี่ง่ายๆนะ ไม่หลุดง่ายๆ โอเค นี่ครับ แค่นี้ก็เรียบร้อย นะ อันนี้ของใหม่ แต่สายเป็นสายเก่า เหมือนเดิม สวิตช์กุญแจเรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวมาเปิดกัน นี่เปิดปุ๊บ ปิดนะครับ นี่ดูไฟดับแล้ว เปิด นี่เปิดปุ๊บ นี่ติด ปิดปุ๊บ นี่ ใช้ได้นะครับ สวิตช์กุญแจ ของ zx นะครับ แปลงเอา แล้วก็เบาะก็ใช้ได้นะ ว่าผมลองแล้วเนี่ย สวิตช์เบาะ ตัวนี้ก็จะไปเกี่ยวพอดี ตัวนี้ก็จะไปดันตรงนี้พอดีนะครับ เนี่ย ตึ๊กตักตึ๊กตัก เดี๋ยวประกอบเสร็จแล้วเดี๋ยวจะมาถ่ายให้ดูนะครับ อันนี้ก็เดี๋ยวไล่ไฟก่อน เสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะครับ รถแปลกๆ ทรงก็จะแปลกๆหน่อย เดี๋ยวสีเดี๋ยวเจ้าของเขาไปเก็บอีกทีนะครับ เนี่ยตัวหายากเลยไฟท้าย ไฟท้ายหายากมาก ที่เหลือก็มีแค่นี้นะครับ ตัวสปริงเกี่ยวผ้าเบรกหน้านะ แล้วก็ ตัวนี้นะครับ ก็คือตัวมือลิง ขาดสปริงเกี่ยวผ้าเบรกหน้า กับ อะไรเอ่ย แต่คงไม่ได้ถ่ายให้ดูนะครับ ไม่ได้ถ่ายให้ดูแล้วเพราะว่ามัน ต้องรีบส่งนะครับคันนี้